สวัสดีวัยรุ่นทำเรือทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับเราอยู่กันในเกม Build a Boat นั่นเองนะไม่ได้อยู่ในห้างอีเกียแล้วนะครับวันนี้เราเปลี่ยนเกมกันบ้างนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อเรือแล้วก็ไปเอา treasure กันนะครับหรือว่าสมบัตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมหลังจากไลฟ์ที่แล้วนะครับที่ผมมาไลฟ์เก็บเงินซื้อตลับเมตรเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะมัวแต่เอาเวลามาเข้าอีเกียนะครับก็เลยไม่ได้ลองใช้ตลับเมตรเลยเว้ยคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อเรือกันดีกว่านะก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราต้องทำในการเข้ามาเมื่อเราจะปั๊มเงินเนี่ยก็คือปรับตรงนี้ใช่ไหมเอาตรงนี้ออกนะครับแล้วก็มาติ๊กอันล่างแทนอ่า ต่อบล็อกเก้าไปปั๊มเงินดีกว่าเรามาวอร์มมือในการ control เรือ control เรือทุย <laughs> control เรือกันดีกว่า <laughs> ลิ้นมึงพันตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยเหรอวะเราเอาบล็อกมาต่อแบบนี้นะครับหรือว่าจะใช้บล็อกเดียวก็ได้นะแต่ผมชอบใช้เป็นบล็อกกากบาทแบบนี้นะครับเพื่อที่มันจะทรงตัวดีไง อ่าแล้วก็เอาสวิตช์นะครับมาตั้งขึ้นแบบนี้อ่าแล้วก็มายืนคร่อมสวิตช์นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีบล็อกกาวผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยก็คงรู้กันอยู่แล้วนะถ้าเกิดเล่นเกมนี้กันนะนะ โอเคแล้วต่อไปเราก็เออ let's go ไปเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วทีนี้เราก็จะบังคับเรือได้ว่ะสำหรับบางคนเขาจะไม่กดออกเรือนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบกดออกเรือมากกว่านะ <laughs> อันนี้เราก็ปั๊มไปแบบยาวๆนะครับเราสามารถกดกระโดดกดเดินซ้ายขวาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ไปไปดามโบลิ่งเกือบโดน ถ้าไปเร็วเกินมันก็จะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน ถ้าไปเร็วเกินคือมันจะไม่ได้เงินของด่านนั้นๆนะเว้ยคุณผู้ชมโอเคพอจะถึงอย่างนี้ก็กดคลิกที่บล็อกกาวครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ treasure มาครอบครองแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือวิธีปั๊มทองแบบง่ายๆนะครับแบบ easy เลยโดยการใช้บล็อกกาวนั่นเองนะเรามาสร้างเรือแบบพิสดารกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือเรือดีๆเนี่ยเขาใช้กันไปหมดเลยไงโอเคก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอาเอ่อ obsidian นะครับมาอ่าแล้วนี่ครับคือตลับเมตรนะนี่คือคุณสมบัติของมันนะครับแล้วเรากด ลากมาแบบนี้อ่าประมาณนี้พอแล้วมั้งแล้วก็ทำใต้เรือเอาสักยาวประมาณไหนดีวะประมาณนี้โอเคน่าจะพอแล้วนะประมาณนี้แล้วก็ไอพ่นมาด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เอาไอพ่นมาสักประมาณสามอันไปเลยติดหน้าเรืออันนึงนะครับอ่ะให้มันเชื่อมกับเก้าอี้หน้าไม่สั่นไม่ใช่เรือลำนี้อ่ะเครื่องยนต์เนี่ยมันชอบโดนอะไรทำลายใช่ไหมแล้วมันก็จะพังนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมต้องเอาบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งมาปกป้องมันไว้แล้วกันอันนี้มันไม่น่าใช่บล็อกน้ำแข็งนะครับมันน่าจะเป็นบล็อกแก้วอะไรประมาณเนี้ยนะโอเคเพราะว่ามันใสเหลือเกินบล็อกกระจกอ่ะเออไม่ใช่บล็อกแก้วแล้วก็เออต่อไปนะครับต้องสร้างที่คุมเราด้วยต้องสร้างที่คุมเราด้วยนะกันชนหน้าเนี่ยผมจะเอาเป็นบล็อกทองแล้วกันเพราะว่าบล็อกทองมันแข็งที่สุดนะครับแต่ก็แข็งสู้ใจเธอไม่ได้เอ้ยเจ็บสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับก็คือเอาบล็อกอิฐเนี่ยมาเป็นหลังคาให้เรือเรานั่นเองนะ โอเคเราเอาขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ อ่าได้ยังวะอ่าคุมได้คุมได้อยู่ประมาณนี้นะ <laughs> มันอาจจะดูแปลกๆเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ได้อยู่นะ เกือบกดออกเรือแล้วเมื่อกี้กูติดไอพ่นผิดด้านนี่หว่าไอ้บ้า มาครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรือสามไอพ่นแล้วก็หนึ่งกันชนหน้าของเราแบบใหญ่ๆนะเรามาดูกันนะครับว่าเรือลำนี้มันจะรอดไปถึงสมบัติเหมือนที่เราตั้งชื่อมันไว้ไหมนะ โอเคครับกดปล่อยเรือไปเลยครับผมคุณผู้ชมอ่าควบคุมง่ายอยู่นะคุณผู้ชมนี่เลี้ยวแบบอิสระอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมากดติดบูทพร้อมกันนะครับกดตัว F อื้อหือโคตรแรงเดี๋ยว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 โอ้ เรือสามไอพ่น เรือสามไอพ่นเดียวเดียว มึงมึงไปออกนอกแบบเลย อันนี้มันเรือหรือมันยานอวกาศวะ นี่เงินไปยี่สิบกูสร้างตั้งนานต่อไปเราเอาเรือปั๊มเงินเหมือนที่ชาวบ้านเขาใช้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะครับเรือแปลกๆแบบเมื่อกี้ได้มายี่สิบยังไงบ้าคือผมว่ามันน่าจะ work นะครับแต่ว่าผมติดไอพ่นเยอะไปไงคือแบบพอปล่อยตัวแล้วไปปุ๊บคือมันบินไปเลยสำหรับเรือลำนี้นะครับมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามาอยู่สีขาวเท่านั้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้บ่อยๆเนี่ยก็คงคิดออกเลยใช่ไหมว่ามันเป็นเรืออะไรนะพอเห็นผมตั้งเสาขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับสำหรับเรือลำนี้มันจะได้แบบสมดุลทั้งหน้าทั้งหลังไงเพราะว่าไหนๆเราก็เอาเทอร์โบติดไว้ข้างหน้าแล้วนะครับโอเคเพราะนั้นนะครับเราก็เอาลูกโป่งมาติดก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะต้องติดให้เท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวานะคุณผู้ชมถ้าเกิดฝั่งไหนเนี่ยเราเว้นระยะไว้เท่าไหนเราก็ต้องติดให้เป๊ะนะโอเคให้มันเท่ากันแบบเป๊ะๆทั้งสองฝั่งนะครับพอเราขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยเราก็กดตัว F ให้ลูกโป่งมันลอยนะครับแล้วก็กดลบ เมื่อกี้คือมันผิดแผนไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวตานี้เรามาเอ่อเปิดลูกโป่งก่อนดีกว่านะครับเปิดลูกโป่งให้พร้อมเปิดลูกโป่งให้พร้อมให้พร้อมทุกอันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากดตัว F เนี่ยลูกโป่งมันจะเปิดพร้อมกับไอพ่นนะครับอ่าได้แล้วรอบนี้รอบนี้ได้แล้ว คือผมลืมไปนะครับว่าไอไอพ่นเนี่ยคือมันเอาไปติดข้างบนไม่ได้เว้ยมันต้องเอามาติดข้างหน้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาไปติดข้างบนแบบที่ผมติดเมื่อกี้เรือมันก็จะตีลังกาสเปซสปะแบบเมื่อกี้นะ <laughs> โอเครอบนี้นะครับเราจะไม่พลาดอีกนะเราก็เตรียมมาที่ปุ่มลบครับแล้วเราก็กดลบ อ่ะแล้วกดตัว F นี่ไง ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะเอ้ยเฮ้ยทำไมมันทำไมมันเป๋มันเป๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติมันต้องไม่เป๋พี่เหรอโอ้โหเกิดความผิดพลาดขึ้นอีกแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้นะครับตอนนี้ครับเรากำลังไปไปอย่างรวดเร็ว ต้องลอยเคว้งอยู่แบบนี้เหรอเนี่ย <laughs> โอเคปลดลูกโป่งออกกันนะครับ อ่าเรือเรายังใช้ได้คุณผู้ชม ไอพ่นหลุดไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเครื่องยังไม่หลุดก็พอนะแค่นี้เราก็มาถึงสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ ถึงมันจะทุลักทุเลก็เถอะนะ เมื่อเรือกลางอากาศของเรามันสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะแก้มือเรือภาคน้ำบ้างไหมคุณผู้ชม เรือภาคน้ำของเราคือ fail ไปนะเมื่อกี้ รอบนี้เนี่ยคือมันต้องไม่ fail ว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาตลับเมตรมาสร้างสักประมาณนี้ เราต้องอย่าสร้างใหญ่มากนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลบหินยากนะ
Fifteen minutes later.
อันนี้คือเรือรุ่นปรับปรุงนะครับคุณผู้ชม คือผมรู้สึกว่าไอพ่นสองอันเนี่ยมันจะทำให้เรือเราเร็วจนเกินไปนะครับ เพราะงั้นนะครับเดี๋ยวผมจะติดไอพ่นแค่อันเดียวพอ อ่าตรงนี้แค่อันเดียวพอนะครับ โอเคเราลองติดไอพ่นรอบนี้ดูนะ อ่าไอพ่นอันเดียวกำลังดีแบบนี้แหละ แบบนี้แหละนะครับ ไปแบบเรื่อยๆว่ะ ไปแบบเรื่อยๆว่ะสำหรับเรือแปลกๆแบกไปหาสมบัติของเรา มีกระจกนะครับ คนขับก็มองสบายนะ นี่เป็นไง อันนี้คือมุมมองแบบ เอฟ พี พี นะครับ ผมมั่นใจในเรือผมมากเลยนะครับสำหรับลำนี้พาผมไปหาสมบัติได้อย่างแน่นอน ถึงมันจะช้าหน่อยก็เถอะนะ เพราะว่าเราใช้ obsidian นะครับ แล้วก็ทอง แล้วก็บล็อกอิฐด้วยไง เราใช้แต่วัสดุที่มันหนักๆทั้งนั้นเลย เข้าสู่ด่านที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคไอพ่นไอพ่นติดได้ยัง ไอพ่นยังติดไม่ได้ หรือว่ามันติดทีเดียวแล้วหมดเลยวะ ตอนนี้ถึงด่านดอกไม้ ด่านดอกไม้ก็ยังง่ายอยู่ไง ยังง่ายอยู่ ต่อไปคือด่านอะไร ด่านต้นมะพร้าวนะ โอ้โห ด่านนี้ ด่านนี้หินมึงอย่างเยอะ <laughs> แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรกันชนทองของเราได้นะครับ กันชนทองของเรานี่คือแบบแข็งแกร่งสุดๆ ดูดิ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคุณผู้ชม ผ่านมาแบบง่ายดายว่ะ ด่านเมื่อกี้ อันนี้คือด่านดาวกระจายนะครับ ด่านดาวกระจายก็ไม่สามารถทำอะไรเครื่องยนต์แล้วก็คนขับได้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีที่คุมเครื่องยนต์แล้วก็ไม่มีที่คุมคนขับเนี่ย ดาวกระจายมันจะปักเราลงมาเลยนะเว้ย แต่ว่ารอบนี้คือเราคุมแบบมิดชิดไง โอเค ตอนนี้เรือเรายังไม่เสีย ยังไม่เสียชิ้นส่วนไปสักชิ้นเดียวเลยนะครับ เดี๋ยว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 โอ้โห มึง มึงอย่าเล่นค้อนดิเดี๋ยว <laughs> กลับหัวกลับหางเลย เรือกู เดี๋ยวเดี๋ยวเรือ เรือกูไปอย่างงี้คือ คือมึงยังบังคับได้เหรอ โอ้โห ขอไปหาสมบัติดีๆเถอะขอร้อง โอเค คลื่นซัด คลื่นซัดให้ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้บล็อกทองของเราคือบางมากแล้ว บางเฉียบแล้วคุณผู้ชมบล็อกทองของเรา ไอพ่นก็ติดไม่ได้แล้วนี่ครับ สงสัยผมเข้าใจผิดนะที่มันติดได้หลายรอบอะโอเคไปครับ ตอนนี้บล็อกทองคือแบบโบไปแล้วอะ <laughs> บล็อกทองคือจุ่มน้ำนานไปหน่อยนะครับ คือผมโคตรเกลียดไอ้ด่านที่เป็นโรงหนังเมื่อกี้เลยตอนนี้ก็ถึงด่านมนุษย์ต่างดาวแล้วครับสำหรับด่านรองสุดท้ายของเรานะ โอเค เราต้องอย่าไปโดนไฟครับ ถ้าเกิดโดนไฟเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ผมลืมมาแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้กันชนหน้าหายไปแล้ว ต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว อดทนไว้นิดนึง อดทนไว้เพื่อน โอ้โห ต้องเจอด่านเจาะด้วย โอ้ เรือกู เรือกูจะเจาะได้ไหมเนี่ย โอเค เราต้องถอย ถอยมาก่อน แล้วเราก็ เราก็ ถอย ถอยลูก แล้วเราก็ไปทางซ้าย ทางซ้าย โอเค ตรงซ้ายนี่มันไม่ต้องเจาะมากนะครับ ไหนว่าเราจะไปหาสมบัติของโกโลเจ้ด้วยกันไงแมรี่ อดทนไว้ โอเค สงสัยต้องเจาะก้อนนี้ไป เพราะว่าเรือผมเนี่ยควบคุมไม่ได้แล้วนะครับ ได้อยู่อ่ะคุณผู้ชม ได้อยู่ ตอนนี้ ตอนนี้คือผ่านมาแบบฉิวๆ ผ่านแบบฉิวๆ เพราะว่ามันมี มันมีช่องเยอะ มีช่องเยอะ มันมีช่องเยอะอยู่นะครับ อ้าว ผ่านไปเรียบร้อยด่านนี้ สำหรับด่านสุดท้ายที่เราต้องเจอนะครับก็คือการตกน้ำตกนั่นเองนะ ภาวนาอย่าให้ตัวเราตกลงไปตายก็พอ ตอนนี้เครื่องยนต์ของเรือเราก็ไม่เหลือแล้วนะครับคุณผู้ชม เราต้องปล่อยให้มันลอยพามาหาสมบัติแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ยืนได้แล้วในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะครับคุณผู้ชมสำหรับเรือแปลกๆพามาหาสมบัติของเรา สำหรับในคลิปต่อๆไปเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ผมสร้างเรือแบบไหนคุณผู้ชมอยากให้ผมสร้างเรืออะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาความคิดเห็นของคุณผู้ชมเนี่ยมาสร้างเป็นเรือให้คุณผู้ชมดูนะตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะ